Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบกที่ภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง
กระเพาะรุนแรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บ้านหมุนเนี่ยคือแก้ไม่หายละ
ใช่ค่ะ
หาหมอ
กระเพาะนี่ยังไม่ค่อยรุนแรงนะคะอย่างที่บอกพอเคลือบกระเพาะมันก็ลดลงแต่ไม่บ้านหมุนเนี่ยค่ะมัน
อ่า
มันก็ทรง
ได้ไปหาไหมครับ
เอ่อบ้านหมุนนี่ไม่ได้ไปหาแต่ตอนเป็นกระเพาะเนี่ยเคยเป็นกระเพาะขั้นนั้นขั้นที่แบบว่า อ้วกอยู่สามสี่ชั่วโมงช่วงนั้นแบบเปิดร้านกระเป๋าอะค่ะแล้วก็
อืม
ขายกระเป๋าแล้วมันเครียดตอนจะปิดร้านนะคะ อ้วก
ทำไมมันขายดีจนเครียดหรือว่า
ไม่เศรษฐกิจแบบสภาพเศรษฐกิจสี่ห้าปีนี้ก็พอจะทราบตอนแรกเราก็คิดว่าเออเราแก่แล้วหรือเปล่าใกล้เลขสี่เลยเป็นบ้านหมุน
เออ เอาว่าเข้าวัดแล้วดีกว่า
แต่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเราไม่ถ่ายด้วยมั้งคะเป็นคนที่ไม่ถ่ายถ่ายยากที่บอกใช่
ระบบขับถ่ายไม่ดี
ค่ะ
เออแสดงว่าระบบการการบริโภคก็ไม่ดีด้วย
นะคะแล้วก็คือ ใช่แล้วก็คือเป็น
ระบบขับถ่ายก็เลยแย่
ค่ะแล้วคือระยะหลังใช้สมุนไพรมันดีขึ้นใช้สมาธิมันดีขึ้นแต่ว่าเอ่อการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไปไงคะมันจะต้องแบบปรับการกินหมดเลย
อืม
คือจะต้องมาแบบว่ากินอาหารที่มีกากใยเยอะกินเอ่อลดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
อืม
ใช่ไหมคะแล้วกินของมันของทอดของหวานนี่ไม่ได้เลยกินของของทอดปุ๊บสมมติกินเช้าเย็นปากเป็นแผลเลย
อืมอืม
ค่ะ กินของมันก็เป็นสิวนี่ยังเป็นนิดนึงแต่อันนี้เป็นเพราะกินเยอะนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่า
เออเออเออ
เพราะพักนี้แบบว่าเริ่มกินได้ก็กินเยอะค่ะ
เออก็แสดงว่าคุณภาพชีวิตเริ่มดีขึ้นหลังจากบิมใช่ไหมเนี่ย
แล้ว ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่แต่แต่ค่ะ
เออ อ่ะงั้นเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยว่า
ค่ะ
พอพอเริ่มมาจับผิดเริ่มอยากรู้แล้วว่าเอ้ยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
พอบิมเข้าไปสูตรแรกเนี่ยต้องการอะไรให้ดีขึ้นก่อนฮะ
ค่ะ ก็คือตอนนั้นก็คือที่บอกว่าอาการคือหลังหลังหลังสุดที่บอกว่าพอขนาดปรับอาหารใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราก็กินฟ้าทะลายโจรกินพวกสมุนไพรหลายอย่างนะคะย่านางเอ่อรางจืดปลูกปลูกไว้ที่บ้านเลยแล้วก็คั้นน้ำคลอโรฟิลกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
<laughs> แต่หลังมันก็คือเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่ามันก็ยังเป็น อาการโรคต่างๆมันก็ยังเป็นนานๆเป็นที
อืม
ใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจว่ามันน่าจะต้องมีตัวช่วยแต่พอมากินบีนปุ๊บเนี่ย เออมันเอ่ออาการพวกนี้มันไปหมดไงคะ
สีเริ่มจากสีเขียวก่อนนะฮะทานยังไงฮะเริ่มต้น
สีเขียว ค่ะ ก็ตอนแรกกีกินหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งสามวัน คราวนี้กินสามวันเนี่ยโอ้โหการขับถ่ายนี่มันถ่ายแบบเราเคยกินพวกซองดีท็อกอะไรพวกนี้ค่ะ
เช้าหนึ่ง เย็นหนึ่ง
ค่ะ
แค่สามวันเนี่ย
สามวันนี้แบบว่ามันถ่ายแบบของเสียแบบที่บอกว่าเราเคยกินพวกชาดีท็อกถูกไหมคะ อันนี้มันยิ่งกว่าชาดีท็อกแต่เราเราเราทึ่งเพราะว่าพวกชาดีท็อกมันกินเช้าถ่ายเย็นเราก็รู้ว่ามันอาจจะเหมือนยาถ่ายถูกไหมคะแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเอ้ยมันปรับสมดุลเราจริงๆนะสามวันแล้วเราถึงระบบขับถ่ายเราถึงเริ่มทำงานไงคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วช่วงนั้นมันถ่ายของเสียออกมาเยอะมากเลยเราก็โอ้ยดีใจนึกว่าได้ผล
อืม ในในร่างกายของคุณเอจริงๆแล้วผมว่ายังมีอีกหลายอาการนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่เราไม่ได้เล่ากันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ปวดหัวด้วย
เดี๋ยวเผื่อมาภาคสอง
ภูมิแพ้ด้วยถูกไหมฮะเออเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราบิมมาตอนนี้ได้ระยะเวลาเท่าไหร่ละ
ค่ะ น่าจะประมาณสี่เดือนนะคะแค่สี่เดือน
สี่เดือนทุกอย่างกลับเข้าที่หรือยัง
ค่ะ ดีหมด คือเมื่อก่อนจากที่เป็นคนที่ติดหวัดง่ายคือหลานเนี่ยเป็นหวัดเราติดหลานแต่หลานน่ะไม่ติดเรา คือเราเดินไปห้างอย่างเงี้ยค่ะเขามีคนไอรถใส่เราอะเย็นนั้นเราก็จะ
อืม
รู้เลยติดเชื้อปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นะคะ
แน่นอน
ค่ะ
ไวไวไวอย่างเงี้ย
เออเซนซิทีฟมากมีภูมิแพ้ด้วยฮะ
ค่ะ เสร็จแต่พอกินบีมนี่นะคะสามสี่เดือนมานี้ไม่เป็นหวัดเลยแล้วคืออาการที่รู้ว่าเกิด
ไมเกรนดีขึ้นไหม
ไม่กินเนี่ยแทบจะไม่คือไม่เป็นเลยอะค่ะเพราะว่าที่บอกค่ะว่ามันมันจะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาเราเครียดแต่แป๊บเดียวแต่มันไม่ได้เป็นอะค่ะ
แล้วบ้านหมุน
บ้านหมุนนี่ก็ไม่มีอาการเลยไม่เวียนหัวเมื่อก่อนจะเวียนหัวบ่อยมากแล้วก็ที่บอกค่ะเหมือนคล้ายๆน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยก็มันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังด้วยอะค่ะแล้วก็วีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนมันก็ว่ามันจะวูบๆอะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะก่อนที่จะเป็นบ้านหมุนนะถ้าบ้านหมุนนี่คือหนักละ
อาจารย์อธิบายยังไง
ถ้าอ่า
ครับ
ดีฮะ
ก็ลด ที เอ็น เอฟ ลง T
อืม
ที เอช สอง ลงมาครับ
ครับก็เป็นหลักการเดียวกันแต่บังเอิญว่าอาการของคุณเอ๋ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยทั้งภูมิแพ้ด้วย
อาการเดียวกัน sensitive มาก ครับ
ทั้งเอ่ออะไรนะปวดหัว
กับ กระเพาะ
ไมเกรนกระเพาะบ้านหมุนด้วย
บ้านหมุน
ครับเกิดจากภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเนื่องจากมี ที เอช สอง สูงเกินไปนะครับ
สูง อืม
ทั้งหมดเลยต้นเหตุเดียวกัน
ครับ พอปรับทุกอย่าง
เมื่อเราเพิ่ม ปรับเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพิ่ม T regulator มันก็กด ที เอช สอง ลงไป
ก็นั่งสมาธิได้นานขึ้นนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณเอกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ